โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวทำคลิปต่อเพื่อนเมื่อกี้ ที่ผมบอกเพื่อนน่ะเพื่อนที่ผมเตะก้อนหินเมื่อกี้เนี่ยเพื่อน เลือดออกแล้วเพื่อนเนี่ย เนี่ยผมเตะก้อนหินเพื่อน เนี่ยเพื่อนหน่อยเดียวเพื่อนไกลหัวใจผมไม่ได้กลัวอะไรครับ ผมให้ให้เพื่อนดูว่าเนี่ย ถ้าประมาทจะเจอแบบนี้เพื่อนเห็นไหม ผมเตะก้อนหินหน่อยเดียวนะเมื่อกี้ที่ผมบอกอะผมเตะก้อนหิน เพื่อน เนี่ยเลือดออกเลยเพื่อนเนี่ย เลือดออก หน่อยเดียวเพื่อนถลอก หน่อยเดียวไกลหัวใจผมไม่กลัว ชิวๆเพื่อน ผมจะแนะนำเพื่อนทีหลังมาเที่ยวต้องระวังนะครับ นะครับถ้าประมาทเนี่ยจะเจ็บขาแหกเหมือนผม นะครับผมเคยขาแหกเพื่อน เนี่ยเพื่อนผมเคยขาแหกในชั้นสอง ผมเคยบอกเพื่อนหลายครั้งแล้วเนี่ยเข่าแหก และแข้งแหก โอเคเพื่อนนะวันนี้ผมเจอเนี่ยผมเจอก้อนหินเมื่อกี้ นี่หน่อยเดียวเพื่อนโอเค จัดไปครับ เดี๋ยววางกล้องเดี๋ยวผมจะเล่นน้ำนะเพื่อน ร้อนเพื่อน ผมวางกล้องก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย ซูมเข้าไปหน่อยป่ะ จะได้สวยๆเพื่อน นะโอเค โอเคนะเพื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำตรงนั้นนะเพื่อน นะเดี๋ยวดูให้น้ำน้ำลึกขนาดไหนโอเคเลี้ยวซ้ายหน่อย โอเคเพื่อน สวยนะเพื่อนนะโอเคผมจะเล่นน้ำตรงนั้นนะเพื่อนนะแป๊บนึง จัดให้เลยเพื่อนไป ร้อนเพื่อนเดี๋ยวกินน้ำทิ้งก่อนเพื่อนเมื่อกี้คลิปตัดไปไง โอเคเพื่อน มาครับมาครับ คลิป คลิปตัดไปเพื่อน โอเคมาครับ กินน้ำทิ้งก่อนเพื่อน โจยูทูบเบอร์ ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจ้ยูทูบเบอร์ครับ มาครับมาครับ เล่นน้ำเพื่อน มาครับกับสี่หลั่น Waterfall ผมจะดูดิ วันนี้น้ำลึกขนาดไหนเพื่อน วันนี้น่าจะเหลือประมาณเอวอะประมาณเกือบเอวอะเพื่อน โอเค ครับผม เกือบเอวเพื่อน โอเคครับเกือบเอวครับ มาครับ เดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นเพื่อน หน้าอกเพื่อน เดี๋ยวซอกในเพื่อน ซอกใน ขนาดนี้ครับ ซอกในครับเกือบหน้าอกเพื่อน มาครับมาครับ ตรงนั้นเอว ไอ้ตรงนั้นเอวเพื่อน ไอ้ตรงนี้ก็เอว ตรงนี้หน้าอกเพื่อน ผมเอาครีมอาบน้ำมาด้วยลืม เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน โอ้เพื่อน โคตรมีความสุขเลยเพื่อน ครับผม โจ้ยูทูบเบอร์ครับความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure ครับผมกับสี่หลั่น Waterfall ครับผม วันนี้ผมขอฝากเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์ทุกคนครับ วัดใจกับสี่หลั่นครับผมมาครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมเอาครีมอาบน้ำมาเพื่อนเดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำเลยเพื่อน หัวลื่นเมื่อกี้ โอเคน้ำเย็นเจี๊ยบเลยเพื่อน โอเค ครับผมเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนนะ เพื่อน ผมเอาคลิปอาบน้ำมาเพื่อนเดี๋ยวดูคลิปกัดกัน เดี๋ยวเล่นน้ำเพื่อนๆชิวๆไป มาแล้วไง ไม่เล่นได้ไงเพื่อน มาแล้วโอ้โหผมมาถึงขนาดนี้แม่งสุดยอดแล้วเพื่อน สุดๆของน้ำตกชายเถนครับสี่หลั่น Waterfall เพื่อน ผมดีใจมากเลยผมบอกตรงเพื่อน คลิปตัดยังไง โอเคคลิปยังไม่ตัดโอเค มาครับมาครับ โอเคเพื่อน เนี่ยผมเอาคิวอาบน้ำมาด้วยเพื่อน โอเคครับ ผมตั้งใจมาเล่นน้ำอยู่แล้วไงเพื่อน กินน้ำทีหน่อย โอเคครับมาครับเล่นน้ำกันเพื่อน ตรงนั้นที่ผมเล่นน่ะเอ่อเกือบคอ เกือบหน้าอกเพื่อน มาครับเล่นน้ำกันเพื่อน ไม้เพื่อน ตรงนี้เกือบเอวเพื่อน ตรงนั้นเกือบอก ครับผม โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน น้ำเย็นสบายเพื่อน มาครับมาครับ ชันเศษมอเตอร์ฟอนครับผม สุดยอด มาครับมาครับ รักจริงมาครับ สี่หลั่นมอเตอร์ฟอนเพื่อน คลิปนี้เพื่อนผมจัดชื่อคลิปว่า วัดใจกับสี่หลั่นมาครับ วัดใจกับสี่หลั่นครับผมเข้าไปดูเพื่อนขอบคุณมากครับ เล่นน้ำเพลินเลยเพื่อน อาบน้ำเพื่อนผมเอาครีมอาบน้ำมาด้วยเนี่ย เย็นสบายชื่นใจเพื่อน อาบน้ำตัวจะได้หอมๆไง สาวๆจะได้รักไงเพื่อน ตัวเหม็นแม่งสาวแม่งไม่รักเพื่อน ถูกป่ะ ตัวเหม็นใครจะไปรักก็เพื่อน ใช่ไหมเพื่อน ตัวเหม็นก็จบเลยดิ สะดือด้วยล้างสะดือด้วยเพื่อน ถูสะดือเอาขี้ไคลขี้ไคลมันอยู่ในถูไอ้รูสะดือเพื่อน ตัวจะได้ขาวๆหอมๆใช่ป่ะ ตัวเหม็นใครจะไปรักกับเพื่อน ใช่ป่ะเพื่อน โจ้ยูทูปเปอร์ มาครับเพื่อน มาครับมาครับ สี่หลั่น Waterfall ครับผม เกือบหน้าอกเพื่อน น้ำมีแค่นี้เพื่อน น้ำไหลลงมานิดเดียว เชนเทน waterfall ครับผม มาครับโจ้ยูทูปเปอร์ครับ ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happy Day Challenge Adventure โจ้ยูทูปเปอร์ โอ้โหสวยจริงเพื่อน มาครับมาครับ สวยจริงครับผม เล่นน้ำเพลินๆเพื่อน มาแล้วน้ำเย็นสบายชื่นใจเพื่อนสุดยอด ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัยไงเพื่อน เธอเห็น waterfall เข้าไปอยู่ในสายเลือดผมแล้วเพื่อน เข้าไปอยู่สายเลือดโจ้ยูทูปเปอร์แล้วเพื่อนโจ้ยูทูปเปอร์ครับ มาครับมาครับ สี่หลั่น waterfall ครับผมวัดใจกับสี่หลั่นมาครับเพื่อนโจ้ยูทูปเปอร์ครับผม คลิปตัดยังครับเพื่อน ตอนนี้เวลาอีกห้าทีสามโมงเพื่อน เดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวตัดเดี๋ยวจบเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเล่นน้ำอีกทีเดี๋ยวลงเลยเพื่อน โอเคครับ คลิปตัดยังเพื่อน คลิปตัดยัง เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนผมใส่แว่นก่อน ผมดูคลิปตัดยังเพื่อน ผมเล่นน้ำสบายชื่นใจว่ะเพื่อนโคตรดีใจเลยเพื่อน คลิปตัดยัง คลิป โอ้คลิปยังไม่ตัดนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแดดมา ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ อีก สามสิบวิ ตัดนะครับโอเคเพื่อน ตอนนี้สิบเก้านาทีกว่าเพื่อนคลิปยี่สิบนาทีตัดทีเพื่อน เมื่อกี้ผมเล่นน้ำโหเย็นชื่นใจ ผมโคตรดีใจเลยเพื่อนสี่หลั่นวอเตอร์ฟอลเพื่อน เนี่ยครับน้ำมีขนาดนี้ เพื่อน หน้าน้ำโคตรสวยเพื่อนผมแนะนำเพื่อนทุกคนนะครับ หน้าน้ำสวยมาก สวยมากๆเพื่อน ชันเถนวอเตอร์ฟอล หน้าน้ำโคตรโคตรสวยเพื่อนผมแนะนำเพื่อนทุกคนครับกับน้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กับโจ้ยูทูบเบอร์ครับความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจ้ยูทูบเบอร์มาครับมาครับ กับชันเถนวอเตอร์ฟอล ชลบุรีครับผม มาครับเดี๋ยวคำทับ